สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวย วันนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางเลขฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี่ก็ เข้าเลขเด่นเลขวิ่งรูดเนาะค่ะ เฮาให้ไว้เด่น วิ่งรูด เลข วิ่งรูดของเฮากับเข่าเนาะค่ะเลขเด่นของเฮากับเข่า แอดก็เคยบอก เอฟ ซี เนาะค่ะว่า <coughs> ถ้าบ่มักเลขทั้งอาจารย์เพิ่นจับคู่ให้ก็ให้ เอฟ ซี จับคู่เอาเนาะค่ะ มันก็เข้าถืกซุมือซุมือเนาะค่ะเลขเด่นเฮาถ้าจับใส่กัน มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอูมื้อนี้สิมีตัวใดแหน่มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮา เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยมื้อนี้ วิ่งรูด วิ่งรูด ศูนย์กับเก้าเนาะค่ะ วิ่ง รูด ศูนย์ กับเก้า เลขเด่นพิเศษ เด่น พิเศษ เด่นพิเศษ สอง แปดเนาะค่ะเด่นพิเศษสองแปด ปกตินี่เด่น ปกติ เก้า ห้าค่ะ ปกติเด่นเก้าห้า วี ไอ พี วี ไอ พี เด่น ศูนย์กับหกเนาะค่ะ สิมีเด่นแต่ละน้อยนี่สิมีอยู่สองตัวเนาะค่ะพิเศษเด่นสองกับแปด ปกติเด่นเก้ากับห้า วี ไอ พี เด่นศูนย์กับหก เลขวิ่งรูดก็มีศูนย์กับเก้าเนาะค่ะเด่นก็สิมีน้อยละสองตัวเนาะค่ะ สำหรับเลขสอง คู่ โทษค่ะสำหรับเลข สองตัวบนล่างก็สิมีอยู่ เกตคู่เกตหางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี บ่มัก อาจารย์เพิ่นจับคู่ไว้ให้ก็จับคู่เอาเองเด้อค่ะของแต่ละน้อยค่ะพิเศษเพิ่นก็เด่นไว้ให้ ปกติเพิ่นก็เด่นไว้ให้ วี ไอ พี เพิ่นก็เด่นไว้ให้ อย่างละสองตัวเนาะค่ะ สองตัวมื้อนี้ก็สิมี เก้าแปด ศูนย์แปด สองห้า ศูนย์ห้า สองหก เก้าหก ศูนย์หก สิมีอยู่เจ็ดคู่เจ็ดหางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากัน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับเลขสามตัวก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหางคือเก่าเนาะค่ะ เลขสามตัวก็สิมี สอง เก้าห้าค่ะ เก้า ห้าแปด ห้า แปดสอง แปดสองเก้า แปดสองเก้า เก้าศูนย์หก ศูนย์หกห้า หก ห้าเก้า ห้า เก้าศูนย์ นี่แหละค่ะคือเลขฮานอยของเฮามื้อนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องของเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของเฮาต่อไปเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ แม่น้อยพารวยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะ